สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก จากคราวที่แล้ว พวกเราก็คงจะได้รู้จักความเป็นหลวงพ่อเทียน ผ่านบันทึกธรรมของคุณหมอวัฒนาสุขพรหมจักรกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักหลวงพ่อกันอีกสักครั้งหนึ่ง แต่เป็นการรู้จักในเรื่องราวของรูปแบบวิธีการ หรือที่เรียกกันว่าตัวปฏิบัตินะคะ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านคงได้รู้จักกับวิธีการเจริญสติในแนวการเคลื่อนไหวกันมาบ้างแล้วนะคะ ที่ท่านอาจารย์กำพลได้แนะนำพวกเราทุกๆเช้านั่นแหละค่ะ ที่ให้เราได้ทำความรู้สึกตัวไปกับอิริยาบถต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน นั่ง นอน กระพริบตาเป็นต้น ซึ่งดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะมีความสงสัยอยู่ในใจ คล้ายๆกันนะคะว่า การทำความรู้สึกตัวใช่ทำแบบนี้หรือเปล่านะ ค่ะ วันนี้เราลองมาฟังศิษย์ ที่เป็นฆราวาสของหลวงพ่อเทียนอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความพยายาม เรียนรู้จนเข้าใจและปฏิบัติตามแนวทางการเจริญสติของหลวงพ่อได้จริง ดิฉันได้นำคำบอกเล่ามาจากหนังสือเล่มเล็กๆที่มีชื่อว่าสติ โดยไม่ปรากฏนามผู้แต่งนะคะ เราลองมาฟังกันดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังเริ่มต้นฝึกการเจริญสติไปกับการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน ถ้าท่านผู้ใดจะทำความรู้สึกตัวตามไปด้วย ในขณะที่ฟังก็จะได้รับความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ คำสอนของผู้เป็นครูของโลกทั้งหลาย เปรียบเหมือนกับใบไม้ทั้งป่า แต่ใบไม้ที่สามารถนำมาทำยาได้ มีเพียงเล็กน้อย อย่าได้เอามาทั้งหมด ทั้งรากและลำต้น เมื่อมาปฏิบัติกรรมฐานหรือวิปัสสนา เราควรจะเอาเฉพาะสิ่งที่สามารถป้องกันไม่ให้ทุกข์เกิด สามารถดับทุกข์ที่ต้นเหตุของมัน สามารถทำลายโมหะ เราเอาเฉพาะแก่น แก่นของคำสอนที่ข้าพเจ้าพูดถึงอยู่นี้ คือการมีสติ มีปัญญา เห็นความคิด เมื่อความคิดเกิดขึ้น เห็นมัน รู้มัน เข้าใจมัน รู้มันในทุกลักษณะที่มันเกิด และรู้ถึงวิธีป้องกันมิให้มันมาลวงเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ณที่ใด นั่นคือที่ที่เราจะต้องปฏิบัติ ไม่มีใครจะทำแทนเราได้ ไม่ว่าเราจะไปที่ใด เราเป็นบุคคลที่ไป ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด เราเป็นบุคคลที่อยู่ นั่ง กิน ดื่ม นอนหลับ เราเองเป็นผู้กระทำ ถ้าเราเป็นบุคคลที่รักษาศีล หรือให้ทาน เราสามารถปฏิบัติได้ และถ้าเราเป็นบุคคลที่ไม่เคยกระทำสิ่งเหล่านี้ เราก็สามารถปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน การช่วยเหลือบุคคลอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ดีในทางโลก ส่วนการปฏิบัติเจริญสติ สมาธิปัญญานั้น ดีในทุกๆทาง ดังนั้นก่อนที่เธอจะสอนผู้อื่น เธอควรจะฝึกฝนตนเอง กระทั่งเธอเห็น รู้ และเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง และอย่างแท้จริง เมื่อเธอเห็นจริง รู้จริง และเป็นจริงแล้ว เธอสามารถสอนผู้อื่นได้อย่างสบาย ดังนั้นการปฏิบัตินี้ เราต้องเรียนด้วยตัวของเราเอง เราต้องสอนตัวเราเอง เราต้องเห็นด้วยตัวของเราเอง เราต้องรู้ด้วยตัวของเราเอง เราต้องเข้าใจด้วยตัวของเราเอง ดังนั้นเธอไม่จำต้องสนใจในบุคคลอื่น เพียงปฏิบัติการเคลื่อนไหวนี้ให้มาก ทำเฉยๆ ไม่รีบร้อน ไม่ลังเลสงสัย ไม่คาดคิดล่วงหน้า และทำโดยไม่คาดหวังผล ให้ง่ายๆ เพียงแต่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวทีละครั้งให้รู้ เมื่อเธอไม่รู้ ปล่อยมันไป บางครั้งเธอรู้ บางครั้งเธอไม่รู้ มันเป็นเช่นนั้นแต่ให้รู้ เมื่อร่างกายเคลื่อนไหว รู้มัน เมื่อจิตใจเคลื่อนไหว รู้มัน การปฏิบัตินี้เป็นการปฏิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นให้ผ่อนคลาย และให้เป็นธรรมชาติ เป็นปกติธรรมดา จงตั้งใจปฏิบัติจริงๆ และปฏิบัติอย่างสบาย วิธีของการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เมื่อเราขึ้นรถหรือลงเรือและนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เราพลิกมือขึ้น พลิกมือลง เราเคลื่อนมือ เหยียดมือ หรือคลึงนิ้วมือ กระพริบตา หายใจ กลืนน้ำลาย และอื่นๆ ให้รู้สึกตัวถึงการเคลื่อนไหวเหล่านี้ มันเป็นวิธีที่เรียกความรู้สึกตัว ให้กลับมาที่ตัวของเราเอง เมื่อความคิดเกิดขึ้น ให้รู้ถึงความคิดนั้น และปล่อยวาง วิธีของการเจริญสติเมื่อเราอยู่ที่บ้าน เราอาจจะนั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ นั่งบนเก้าอี้ หรือนั่งเหยียดขา เราอาจจะยืน หรือนอนสร้างจังหวะได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราเดินจงกรม คือการเดินกลับไปกลับมา ระยะประมาณ แปดถึงสิบสอง ก้าว เราต้องไม่แกว่งแขน เราอาจกอดอกหรือเอามือประสานไว้ข้างหน้า หรือไว้ข้างหลังก็ได้ หลักปฏิบัติแนวหลวงพ่อ บางคนยังไม่เข้าใจ หรือบางทีเข้าใจอย่างไม่ถูกต้อง อย่างเช่นคำว่าสติของหลวงพ่อนั้น หมายถึง รู้สึก เฉยๆเท่านั้น คือปกติเวลาเดิน เราก็รู้สึก เวลานั่งก็รู้สึก จะเอี้ยวตัวก็รู้สึก จะทำอะไรเราก็รู้สึก อันตัวรู้สึกนี้แหละคือตัวสติ ในความหมายของหลวงพ่อเทียน เป็นสัมผัสแรก เป็นปัจจุบันธรรมดั้งเดิม ไม่ใช่ว่าจะให้เราไปรู้สึกถึงการเดิน รู้สึกถึงการนั่ง รู้สึกถึงการเคลื่อน ไม่ใช่เช่นนั้น แต่เป็นลักษณะที่ว่า เวลาเดินเราก็รู้สึก เวลานั่งเราก็รู้สึก เวลาเคลื่อนเราก็รู้สึก ก็ให้จับความรู้สึกที่เกิดขึ้น นั่นเองเป็นฐานกำหนด ไม่ต้องไปรู้สึกถึงการเดินอะไรอย่างที่เขาอธิบายกันทั่วๆไป คือไม่ต้องไปบ่ง ไปจำแนกว่านั่นความรู้สึกในการเดิน นั่นความรู้สึกในการนั่ง นั่นความรู้สึกในการกระพริบตา นั่นความรู้สึกในการหายใจเข้า นั่นความรู้สึกในการหายใจออก คือไม่ต้องไปตั้งชื่อให้มัน ไม่ต้องไปเรียกชื่อมัน ไม่ต้องไปจำแนกมันว่าเป็นความรู้สึกอย่างโน้น เป็นความรู้สึกอย่างนี้ แต่กำหนดแค่รู้สึกก็พอแล้ว ทีนี้พอรู้สึกแล้วปล่อยมันไป ละมันไปเสีย อย่าไปใส่ใจอะไรกับมันอีก เราเอาแค่รู้สึก รู้สึก รู้สึกเฉยๆ ไปอย่างนั้นเรื่อยๆ อย่าไปครองความรู้สึก อย่าไปครองข้อรู้สึก หรือไปยึดหน่วงมันไว้ ต้องปล่อยให้มันผ่านไป ผ่านไป รู้สึกแล้วให้ผ่านไป ผ่านไป คือทำอะไรเคลื่อนไหวอะไรอะไรก็รู้สึกอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกนี้แหละคือพุทธะองค์น้อยๆ คนมาจับแขนเรา เราก็รู้สึก รู้สึกนั่นแหละคือพุทธะ คือสัมผัสแรกเริ่มดั้งเดิม และหลักปฏิบัติของหลวงพ่อก็คือ จับความรู้สึกนั่นแหละ ให้ชัด แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป รู้แล้วปล่อย รู้แล้วปล่อย เพียงแต่รู้สึก ไม่ต้องนึกตาม หรือกำหนดตามอาการ เช่น พอก้าวเท้าซ้ายก็รู้สึกพอ ไม่ต้องนึกตามว่าก้าวเท้าซ้าย จะทำอะไรก็ตาม สนใจแต่ให้รู้สึกเมื่อกระทำลงไปเท่านั้น และเป็นแค่รู้สึก รู้สึก รู้สึกเฉยๆ ไม่ต้องไปจำแนกแยกแยะอะไร บางคนบอกว่านั่งนิ่งๆ สิ่งนั้นก็มีอยู่แล้ว หรือสติก็มีอยู่แล้วนั้น ช่างตรงข้ามกับที่หลวงพ่อสอน เพราะท่านสอนย้ำว่า อย่าหยุดนิ่งๆนะ ให้มันเคลื่อนไหวอยู่เสมอ อย่าหยุด ทั้งนี้เพราะเราอยู่ในสิ่งแวดล้อม และถ้าเราหยุด สิ่งแวดล้อมก็จะเป็นฝ่ายกระทำเรา เป็นฝ่ายเล่นงานเรา ครอบงำเรา แต่กระนั้นถ้าเราเป็นฝ่ายกระทำ มันก็จะเป็นการสร้างกรรม แล้วก็จะเกิดผลกรรมตามมาอีก เพราะการกระทำนั้นจะต้องประกอบด้วยเจตนา ซึ่งจัดว่าเป็นกรรม แล้วมีผลของกรรมตามมาดังกล่าว เมื่อหยุดก็ไม่ได้ ทำก็ไม่ได้ เช่นนั้นจะทำอย่างไร ก็ต้องกระทำชนิดพิเศษ ซึ่งก็เลยเกิดวิธีสร้างจังหวะของหลวงพ่อขึ้นมานั่นเอง การกระทำชนิดพิเศษเป็นอย่างไร การกระทำชนิดพิเศษ คือทำโดยไม่มีเจตจำนงอื่นใด ทำโดยไร้เจตจำนงใดๆ ไม่มีความต้องการใดๆ กล่าวคือ ในการสร้างจังหวะหรือยกมือทำจังหวะแนวหลวงพ่อนี้ เราต้องตั้งใจและไร้เจตจำนงใดๆ ตั้งใจ คือเราต้องตั้งใจทำ เพราะถ้าไม่ตั้งใจทำ มัวไปนอนเล่นเสียไม่มาทำจังหวะ ไม่มาสร้างจังหวะ มันก็ไม่ได้เรื่อง เป็นความเหลวไหลเสียเป็นแน่แท้ ดังนั้นประการแรกต้องตั้งใจทำ ไร้เจตจำนงใดๆก็คือ ทำไปสร้างจังหวะไปสร้างจังหวะไป ต้องปราศจากเจตจำนงใดๆ ไม่ต้องการอะไร ไม่หวังอะไรทั้งสิ้น จึงจะเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง ปฏิบัติไปอย่างถูกต้องแล้ว มันจะไหลพาไปสู่จุดมุ่งหมายเอง แต่ถ้าไปเกิดเจตจำนงใดๆขึ้น มันจะพาไปยังจุดหมายของเจตจำนงนั้นๆแทน ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่จุดหมายของการสร้างจังหวะ เป้าหมายของการสร้างจังหวะคือให้รู้สึก ให้ชัดเจนและต่อเนื่องในทุกๆอิริยาบถ รู้สึก รู้สึก รู้สึกเฉยๆ ไม่ต้องจำแนกแยกแยะอะไร และรู้สึกแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ถ้ามาอยู่กับความรู้สึกล้วนๆนี้สักครู่ เราจะรู้สึกสบาย ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก คือพอถอยออกมาสู่สัมผัสดั้งเดิมอันบริสุทธิ์จากความคิด ความนึกใดๆ เราจะปลอดโปร่ง ให้รู้สึกอยู่เรื่อยๆไป พอมีอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ความรู้สึกที่กำลังรู้สึกอยู่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออารมณ์อะไร เราจะรู้ได้ทันที ก็ให้เราปล่อยมันผ่านไป โดยไม่ต้องจำแนกแยกแยะ ไม่ต้องไปกำหนด ไปวิเคราะห์ หรือไปเรียกชื่อมัน คล้ายๆกับว่า อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ความรู้สึกนะ มาแล้วก็ให้มันผ่านไป โดยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปล่อยให้มันเป็นไปเช่นนั้น อย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นประการอื่น ไม่ต้องไปสนใจมัน ว่ามันเป็นราคะ หรือเป็นโทสะ หรือว่าเป็นโมหะ ไม่ต้องไปรู้มันถึงขนาดนั้น เพราะถ้าไปรู้ขนาดนั้นก็เป็นการใช้ความคิดเข้าไปตามนึกถึงมันอีก ว่านี่ราคะ นี่โทสะ นี่โมหะ ก็เป็นการพลัดออกจากสติ ความรู้สึกล้วนๆเสียแล้ว กลายเป็นเข้าไปอยู่ในความคิดเสียแทน ซึ่งการปฏิบัติแนวของหลวงพ่อนั้น ท่านให้มุ่งออกจากความคิด ดังนั้นจงระมัดระวังให้ดี ดังนั้นในการปฏิบัติของหลวงพ่อต้องมี กลวิธีและความเข้าใจ กลวิธีคือการยกมือสร้างจังหวะหรือหมุนนิ้วมือ เป็นกลวิธีที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อไม่ให้เราได้หยุดนิ่งๆ ให้เราได้ฝึกสติ รู้สึกอยู่ในการเคลื่อนไหว ให้ชัดเจนและต่อเนื่อง ความเข้าใจคือ ต้องเข้าใจว่าสติที่หลวงพ่อหมายถึงนั้นคืออะไร คือความรู้สึกเฉยๆ เพียงแต่รู้สึก รู้สึกเท่านั้น ไม่มีอะไรลึกไปกว่านั้น ไม่มีอะไรไกลไปกว่านั้น ต้องเข้าใจว่าเมื่อมีอะไรผ่านเข้ามา ต้องรู้และปล่อยไป ที่ว่ารู้นี้หมายถึง รู้อย่างผิวเผินก็พอ ไม่ต้องไปรู้ว่านี่ราคะ นั่นโทสะ นั่นโมหะ นั่นมันรู้สึกเกินไป เกินจำเป็น เป็นการจำแนกแยกแยะ หรือเรียกชื่อ มันรู้ รู้เฉยๆ แล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อย เหมือนลมพัดผ่านมา ไม่ต้องรู้ว่าลมตะเภาหรือลมว่าว หรือลมอย่างอื่น รู้แต่เพียงว่า ลมก็พอแล้ว และปล่อยข้อรู้นั้นไป ที่จริงรู้ว่าลมก็ดูจะมากเกินไปด้วย เอาเพียงรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น แค่นั้นก็พอแล้ว คืออย่าไปจำแนกแยกแยะ กำหนดหมายอะไรเข้า จะยุ่ง ในการเจริญสติโดยสร้างจังหวะนั้น อย่าไปจ้องความรู้สึกมากนัก ยกตัวอย่างเช่น เรามองดูโต๊ะ เก้าอี้ ดูทีละอย่างทีละอย่างไป ดูดินสอ กระดาษ ฝาห้อง ห้องพัก พัดลม ทีละอย่าง เรามองธรรมดาธรรมดานี่เอง แต่ถ้าจ้องก็เช่นเวลาเราถ่ายรูป พอยกกล้องขึ้นส่องเล็งรูปคนข้างหน้าแล้ว ปรับภาพให้ชัด ตอนนั้นเป็นการจ้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในการเจริญสติก็เช่นกัน อย่าจ้องที่ความรู้สึกหรือความคิดหรือสิ่งใดๆ แต่ดูเฉยๆ รู้สึกอยู่อย่างธรรมดาธรรมดา ดุจมองดูสิ่งของต่างๆ ดังกล่าวมานั่นเองจึงจะถูกต้อง ดังนั้นต้องมีทั้งกลวิธีและความเข้าใจ มีกลวิธีแต่ไม่เข้าใจ ก็จะเป็นลักษณะยกมือสร้างจังหวะเป็นปีๆ แต่ไม่ได้เรื่องอะไร เข้าใจแต่ไม่มีกลวิธีก็ไม่มีผล เพราะปราศจากการกระทำ ลำพังแต่ความเข้าใจอย่างเดียวออกจะเลื่อนลอย โดยสรุปก็คือ หนึ่ง เราจะต้องเชื่อว่าเรื่องการฝึกสตินี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำด้วยตัวเอง ค้นพบในตัวเอง สอง ต้องมีกลวิธีและมีความเข้าใจที่ถูกต้อง สาม ต้องตั้งใจทำตามกลวิธี แต่ทำอย่างไร้เจตจำนงใดๆ และ สี่ ต้องเคลื่อนไหวอยู่เสมอ อย่าอยู่นิ่ง